กากไปเทพนะครับ EP ที่ 3 นะครับ วันนี้เราได้ทำการ EVO ตัวละคร 6 ดาวตัวแรกในราชของเรานะครับ แถมเรานะฮะยังได้ทำการลง orb นะครับผมนะฮะผ่านแบบฉลุยเลยนะครับผมนะฮะและเรายังได้ลงด่านต่อๆไปด้วยนะครับผมของ orb นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยเราทำการเก็บ orb เยอะมากๆเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็น orb ต่างๆนะครับผมนะที่สำคัญสำหรับมือใหม่นะครับผมเริ่มการไปลงมาหมดแล้วนะครับผมนะฮะโอเคนะถ้าอยากรู้ในคลิปเป็นยังไงต่อนะโปรดติดตามต่อไปเลยนะครับผมโอเคไปเลย เริ่มมานะครับเราเข้ามาในเกมหมดทุกๆ EP ของเรานะฮะที่เห็นเวลผม 50 เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะผมเริ่มการไป AFK Star Pass มานะครับผมก็บวกมานิดๆหน่อยๆนะครับแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคูณ2 XP นะมันเลยได้เวลเยอะหน่อยนะครับผมก็ AFK ได้ EXP มาเยอะอยู่นะ แล้วก็รับ quest รับ Stardust อะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยว ก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่เอ้ยมี Stardust อยู่ 300 ผมทำการใส่โค้ดที่เขาแจกกันมาใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มนะครับหาของเลยแล้วก็ผมทำการไปฟาร์ม เพชรนะครับมานอกรอบนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องใช้สุ่มตัวนอกรอบนะครับก็คือผม ก็เลยไปฟาร์มมานะครับเพราะว่ามันมีตัวที่ผมเนี่ยต้องการสุ่มนอกรอบผมไม่มีเพชรนะฮะ ผมก็เลย สุ่มเพชรมาเอ้ยไม่ใช่ดิผมก็เลยไปฟาร์มเพชรมานะฮะโอเคตอนนี้เรามีเพชรม่วงนะครับอยู่300นะครับเดี๋ยวเราทำการสุ่มคูลเลอร์นะครับเพราะว่าผมอยากได้คูลเลอร์มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นตัวที่ดีสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะ โอเคเดี๋ยวสุ่มไปครั้งแรกนะเฮ้ยได้5ดาวเลยนะแล้วต่อไปก็เดกูครับผม ต่อไปเป็นยามีครับผมนะฮะแล้วต่อไปเป็นเฮ้ยทุกคนผมได้เป็นแฮนค็อกมานะฮะโอ้โห สุ่มรอบเดียวนะโอ้โหนี่มันถือว่าเป็นลางมาครับเนี่ยโอ้โหผมจะได้แบบตัวโหดๆนะครับโอเคแต่สุ่มต่อเลยนะฮะ โอ้โหเกลือจะจัดอะโอ้ทำไมมันเกลืออย่างนี้อ๋อ เฮ้ยได้สีเอ้ยถือว่าได้อยู่นะไปทำเองเลย6ดาวนะ โอเคโหได้ อ๋อเกลืออยู่นะโอเคถือว่าเราได้โมอาแฮนค็อกมานะผมอ่านชื่อถูกปะ แฮนค็อกอยู่ไหนอ๋อนี่นะครับผม อ๋อเฮ้ยถือว่า damage ต้นนี้ใช้ได้เลยนะครับโอ้อีโวอันนี้เราต้องไปโลก2ให้ได้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการไปสุ่มต่อดีกว่านะครับผมนะฮะโอเค โอเคนะครับก็ทำการสุ่มต่อนะครับขอให้ได้คูลเลอร์ไม่ก็คิริโตะนะครับอยากได้2ตัวนี้นะครับนะฮะก็เดี๋ยวทำการสุ่มกันเลยนะครับผมนะฮะ ไปสุ่มเลยนะฮะ เอ้ยโทโรโรกิเฮ้ยอันนี้ผมกำลังทำขึ้น5ดาวแล้วอะไรอย่างงี้นะผมมี4ดาวอยู่นะฮะ ถือว่าดีเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ตัว buff อะไรอย่างงี้เลยนะครับเดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆนะเอ้ยหนวดขาวนี่ไปทำหนวดเป็นหนวดดำ6ดาวฮะ ผมไปเรื่อยๆครับผมโอ้ยได้ตัว5ดาวเยอะอยู่นะสำหรับตรงนี้ อ๋อ ทุกคนครับแล้วก็เข้าไปสู่ใน ช่วงเวลานะแห่งความเกลือเกลือมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวทำการสุ่มไปเรื่อยๆเลยเอ้ยสุ่มเรื่อยๆอะไรสุ่มไปรัวๆเลยนะครับผมว่าเราจะได้คูลเลอร์มาไหมนะครับ3 star ถ้าไม่ได้มาสักตัวมันก็แย่นะ โอเคเดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆแล้วหรือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเกลือมากๆเลยนะครับผมก็ต้องทำการเร่ง speed เลยแล้วกันเนาะนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ผมรู้สึกว่าไม่ต้องมานะครับผมก็ต้องกดไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีตัวร่างพิเศษเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยฮะโอ้โหแล้วผมโกคูนะครับเรืองแสงด้วยฮะดูตัวแรกเราเลยนะฮะ จะเป็นใครฮะโอ้โมฮา โมไอแฮนคอกครับผมซ้ำอีกแล้วนะฮะโอ้โหเนี่ยเราได้ซ้ำเราไม่ได้คูลเลอร์นะฮะ โอ้ ถือว่าเป็นดวงเกลือของเรามากๆเลยนะครับผมที่ได้ตัวซ้ำนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนักหนานะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะขอสุ่มไปให้หมดเลยเฮ้ยเมื่อกี้ได้ฟรีเซอร์มาได้ลูฟี่มาโอเคเดี๋ยวได้ทำขึ้น6ดาวด้วยนะเพราะว่า ผมมีฟรีเซอร์เนี่ย2ตัวนะก็เดี๋ยวสุ่มต่อไปนะฮะ ไม่ก็เกลืออีกดีอ่ะ เฮ้ยคราวนี้เหมือนมีแววทุกคนนะครับดูร่างพิเศษมาเยอะฮะ ดูกันว่าจะได้ไหมเฮ้ยผมเรืองแสงแล้วครับทุกคนจะได้อะไร ได้ตัวเลยไหม ฮึบ คนแล้วขึ้นมาวันนี้ผมก็หมดอารมณ์ตายอยากแล้วตอนนี้นะ <laughs> แม่งได้ตัวเกลือสัสๆเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยแม่งได้ตัวเกลือมากเลยนะฮะ โอเคแล้วก็จะข้ามๆไปนะครับเพราะว่าแม่งเกลือจัดๆเลยนะครับแล้วก็จะเอาตัวพวกนี้ ไป เพิ่มเวลให้กับพวกตัวฟาร์มเงินพวกตัว damage ของผมนะแล้วก็เพิ่มให้กับมอแฮนคอกด้วย เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นดูนะครับผมแล้วก็เอาไปไต่ story อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวดูตัวนี้สามารถทำ6ดาวได้ฮะอันนี้เป็นลูฟี่ฮะขาดตัวนึงทำ6ดาวได้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวอะไรอีกอะฟรีเซอร์นะครับ ก็อันที่ผมมีตัว4ดาวเมื่อกี้ที่เราสุ่มมาได้นะโอเคนะเดี๋ยวจะไปทำฟรีเซอร์6ดาวกันนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับผมรู้สึกว่ากาโร่เนี่ย ผมว่าผมน่าจะเอาไปใช้งี้แหละครับผมนะ เอากาโร่เนี่ยมาใช้แทน โคนันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ากาโร่เนี่ยอะไรมีน้องบอกว่ามันเล่นต้นเกมดีมากเลยนะครับโอเค อันนี้ก็เลือกหาตัวเล่นต้นเกมนะผมคิดว่าจะ เอากาโร่ไปแหละผมเพราะว่าเห็นหลายๆช่องทำกากไปเทพเนี่ยเขาใช้กาโร่กันเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปลงใน Story Extreme นะครับทำ ฟรีเซอร์6ดาวกันนะฮะอันนี้ก็เลือกหาตัวไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะตัดตรงนี้ไปเลยนะฮะโอเคนะตอนนี้ก็ได้เป็นช่วงการย่อยตัวนะครับให้กับแฮนค็อกนะครับผมก็จะย่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็เราก็จะเตรียมไปทำส่วนผสมนะครับสำหรับฟรีเซอร์6ดาวนะครับใน story แรกเลยนะครับ โอเคนะสำหรับใครนะครับที่เห็นนะว่าผมมีคุซัน6ดาวได้ไงจากมันก็เป็นตัวจากโค้ดนะครับผมที่ต้อง AFK หลายชั่วโมงอยู่นะผมก็ใส่มาพร้อมกับ ตัวโค้ด Stardust ที่เราเพิ่งเอาไปสุ่มกันเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะครับไปทำฟรีเซอร์6ดาวกันเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เรานะครับได้ส่วนผสมมาครบแล้วละกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมโอเคนะครับผมมาที่ story ที่1นะครับแล้วก็เลือกเป็นด่านท้ายของมันเลยนะครับเล่น Extreme นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมด้วยเลยนะครับผมแล้วก็เอาให้ดูสักเกมหนึ่งนี่แหละครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ โอเคนะในเกมก็ทำการ ลงไปเรื่อยๆนะครับผมจนได้ส่วนผสมครบมานะครับจะทำฟรีเซอร์ของดาวไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะก็ลงแบบ Extreme นั้นในด่านที่6ก็คิดว่าง่ายพอสมควรเลยนะครับก็ หลังจากนี้ผมก็ทำการลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับซ้ำไปซ้ำมาจนได้ส่วนผสมครบจนทำฟรีเซอร์ของดาวได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูตอนเราได้กันมาครบเลยแล้วกันเนาะนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการเก็บส่วนผสมนะครับมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะนี่สำหรับฟรีเซอร์6ดาวนะฮะโอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีสำหรับมือใหม่มากๆนะครับก็ต้องกดอัปเกรดไปเลยครับผมนี่นะโอ้โคตรเท่เลยนะครับฟรีเซอร์6ดาวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปลงเก็บ orb กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับฟรีเซอร์นะผมก็จะยัด EP นะครับก็ใส่ตัวเล็กๆน้อยๆไปหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูนะครับว่าไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิดตลอดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปลง raid ฟรีเซอร์กันใหม่เลยนะครับผมนะใน EP 1ก็เหมือนใน EP 1ใช่ปะใน EP 2ดิเราเคยไปลงแล้วแต่ว่าเราไม่ได้กด EX นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปลงแล้วกด EX กันเลยนะครับผมโอเคนะเราก็เข้ามาที่เขาเรียกว่าอะไร raid ใช่ป่ะหรือว่าอะไรนะครับโอเคเราเข้าไปที่ raid ฟรีเซอร์นะแล้วก็ไปลง orb กันเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับต่อจากนี้นะครับเราก็ทำการลงไปเรื่อยๆนะครับจนผ่านนะครับผมนะฮะ ก็ลงไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง F15 นะครับแล้วก็ผ่านนะครับผมนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็ลงผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ลงแบบง่ายๆเลยนะครับผมคิดว่าง่ายมากๆเลยสำหรับ raid นี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะ return นะครับออกไปใส่ orb ให้กับตัวละครฟรีเซอร์6ดาวสุดตึงของเรานะครับผมนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็โอเคแกผมตีเขาโอเคแล้วนะทุกคนโอเคโอเคแกช่างแม่งนะครับก็มารับ Star Pass หน่อยนะครับตอนนี้ tier ที่14แล้วโอเค ก็เดี๋ยวก็จะใส่ orb ให้กับฟรีเซอร์6ดาวนะครับเดี๋ยว orb นี่ฮะก็ใส่กับฟรีเซอร์เลยนะครับบวก damage ให้เยอะขึ้นนะครับ โอเคเฮ้ยถือว่าหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงเลยนะ <laughs> คราวนี้มาโอเคเดี๋ยวเราจะไปลง raid เอ้ยไม่ใช่ raid สิลงเป็น orb ระเบิดนะครับที่จะได้มี orb มาใส่ให้กับกาโร่นะครับจะได้เล่นต้นเกมได้แบบ สบายๆนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวละครไปนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลงกันเลยนะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวก็ทำการลงนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับ raid ไม่ใช่เหมือนกับ orb ของฟรีเซอร์นะครับแล้วก็จะลงไปชิวๆเลยนะครับผมนะจนกว่าจะผ่านเนาะโอเคเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เราผ่านกันแล้วนะครับผมในคลิปก็อาจจะตัดแบบรวดรัดนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาตัดเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวก็ ไปดูกันเลยนะครับผมตอนจบนะครับผมว่าผมจะได้ออฟไหมนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็เล่นผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ โอเคนะฮะก็ได้ orb ระเบิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ return ออกไปใส่ orb ให้ตัวละครเราเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับก็ออกมานอกเกมที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใส่ orb ระเบิดนะครับผมนะ ให้กับคุซันนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับ damage ก็น่าจะแรงขึ้นนะครับผมนะ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวนะครับ <laughs> ที่เขาโอเคตลอดเลยนะ นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะไปลง story กันนะครับผมนะ ก็จะลงให้มันจบใน story ของด่านนารูโตะนะครับแล้วก็ไป story ด่านถัดไปเลยนะโอเค แล้วก็จะทำการเคลียร์นะผมจะตัดจบไปทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะในช่วงนี้เราก็จะอยู่กับในช่วงที่เรานะครับได้ทำการเคลียร์ story นะครับผมนะ ก็จะเคลียร์แบบนี้ไปเรื่อยๆผมจนจบ story เลยนะอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับแต่ว่าผมจะตัดไปตอนที่ผมเคลียร์ผ่าน story นี้เนาะแล้วก็ไป story ถัดไปนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเราก็ผ่าน story นารูโตะมาจนครบแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาที่ story ใหม่นะเป็น story ของด่านวันพีซนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำการเคลียร์ story นี้ด้วยนะครับผมก็เป็นวงจรอุบาทนั่นแหละครับผมนะผมก็เล่นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับผมในการเคลียร์ story นะก็จะตัดไปเลยเนาะเพราะว่าถ้าเอามาให้ดูเนี่ยไม่จะโคตรน่าเบื่อนะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับตอนที่ทำการเคลียร์ story นี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะทำการ return ออกไป อัพเวลตัวละครนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกกันเลยนะครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวก็ทำการเช็คตู้หน่อยแล้วกันนะสำหรับการออกมา ถือว่าตัวเกลือมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวก็ทำการรับ quest อะไรหน่อยนะฮะก็ให้มีเพชรบ้างนะฮะ โอเค เราได้ที่ขี่มา2ที่ขี่นะครับผมนะฮะผม ที่ผมเล่น story จบไปนะเป็น story ที่ขี่นินจานะครับ แล้วก็เป็น ที่อะไรเป็นทรายนะครับผมนะของด่านวันพีซนะครับผมที่เพิ่งเคลียร์จบไปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้ว tier Star Pass ตอนนี้ tier ที่ 16 แล้วนะครับผม ก็ทำการกดรับตรวจแล้ว EP 6 ดาวนะครับผมผมจะ ยัด EP ของดาวให้ตัว ID ยัดใส่กาโร่แล้วกันนะฮะว่าเป็นตัวต้นเกมที่ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการลงออฟเงินกันดีกว่านะครับออฟลดราคา 100 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาที่ไทออ3เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการ ลงเอาออฟเงิน100นะครับผมโอเคเราไปดูกันในเกมกันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะลงในด่านนี้นะครับจนกว่าจะผ่านเลยนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าแต่ผมอาจจะไม่ผ่านง่ายๆนะครับ ผมอาจจะได้เล่นประมาณ 2-3 รอบนะครับผมเดี๋ยวก็จะตัดตอนที่ผมเล่นผ่านมาแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมนะครับก็ทำการเล่นผ่านด่านนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมได้ออฟเงินแล้วก็ได้เป็น เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ <laughs> ผมก็ลืมเรื่องอะไรนะผมไม่ได้ค่อยได้ดูวันพีนะ โอเคเดี๋ยวจะ return ไปใส่ออฟให้กับตัวเงินของเราเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เข้ามารับ quest อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ หาตัวว่าจะใส่อันไหนนะผมว่าจะใส่ให้กับตัวเงินของเราเป็นเอ็กคานอนะครับใส่ออฟเงินนะฮะ ก็ใส่เอ็กคานอไปเลยนะครับผมโอเคขอเช็คตู้หน่อยนะตอนนี้นะครับตู้เป็นซันจิ4ดาวมานะครับ ซึ่ง น่าสนใจสุดๆเลยนะครับของ5ดาวของเขานะเพราะว่ามันติด burn ด้วยนะผมทำการสุ่มไปเลยนะครับเพื่อทำ5ขึ้น5ดาวนะ ยังไม่ได้นะได้1ตัวนะแต่ว่าได้เบจิต้ามาเฉยเลยนะฮะ1ตัวใช้2ตัวผมขาดอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะไปทำการสุ่มมาอีก1ครั้งนะครับผมเพราะว่าเพชรเรายังเหลือๆอยู่นะฮะ กดเลือกทั้งหมดไปแล้วผม เอ้ยบังเฉยโอเคได้มาแล้วนะครับ1ตัว โอเคเดี๋ยวจะทำการไป ลง อะไรดาววันพีชนะครับเพื่อที่จะเอาส่วนผสมนะครับมาทำซันจิกันเลยนะครับผมโอเค ต่อจากนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับ ก็ฟาร์มตัวละครนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะฮะจนกว่าจะผ่านนะครับ แล้วก็จะ เล่นจนกว่าจะได้ส่วนผสมครบนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมได้ส่วนผสมครบแล้วกันเนาะนะฮะโอเคไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเก็บส่วนผสมในการทำซัมจิ5ดาวนะครับ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาซัมจิโอเคนี่นะครับ เก็บส่วนผสมมาครบแล้วนะครับ กดอัปเกรดไปเลยนะครับนี่เฮ้ยใครเทรดมาวะ โอเค เดี๋ยวขอรับ quest นิดนึงนะครับ มี quest อะไรรับปะโอเค เราจะใช้เป็นซันเจียดาวเลยนะครับผมนะครับซึ่ง damage เนี่ยแรงจัดจ้าเลยนะครับซึ่งมันติด burn ด้วยนะครับจะเอาไปเล่นใน story เนี่ยผมว่า โคตร chill เลยนะโอเคทำการใส่ orb ระเบิดให้เขานะฮะ นี่ damage ก็จะบวกขึ้นมานะฮะโอเค แล้วก็จะเพิ่มเวลให้นิดหน่อยนะครับผมนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรเพิ่มเวลให้หรอกนะฮะก็จะใส่เป็น อย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีที่เพิ่มเวลเท่าไหร่นะตัวละครเนี่ยโอเคเดี๋ยว เราไปลงอินกันหน่อยดีกว่านะฮะโอเคจะเก็บ damage นะฮะโอเคไปดูเลยเลยแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมลืมถ่ายตอนเล่นมานะฮะ <laughs> เฮ้ยแบบลืมเลยครับนะครับได้ damage มา 5.8B นะถ้าผมจำได้นะครับก็ทำการรับเพชรไปเลยนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมลืมถ่ายมาจริงๆนะ <sighs> ครับโอเคทำการรับ quest อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ มี quest อะไรอีกปะStar Pass tier ที่ 21 แล้วนะฮะผมจะกดรับไปเลยนะฮะ โอเคนี่ได้ตัวใน Star Pass มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับผมใน tier ที่ 20 นะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปใช้ในคลิปหน้าแล้วกันนะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย ติดเผาแรงมากนะครับถ้าเอาไปเล่นในอินนะ ก็เดี๋ยวเอาไปลองให้ดูนะครับในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็จะทำการ Evo EP ด้วยนะครับผมนะฮะ ว่าผมที่อะไรไป AFK มาด้วยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไปลงอินมาเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ก็อาจจะได้จบกันเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ผมนะครับทำคลิปออกมาช้านะครับ ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับผมแล้วก็บวกกับ ผมไม่ค่อยมีเวลาได้จับคอมเท่าไหร่นะครับโอเคก็ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะแล้ว คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ เดี๋ยว EP 4 นะครับ จะพยายามรีบทำให้มากกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนไปนะครับจะสุ่มสักรอบนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคูลเลอร์นะมาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะซึ่งขอคูลเลอร์นะครับคูลเลอร์อะไรคูลเลอร์นะครับโอเคเดี๋ยวสุ่มกันเลย รอดูกันนะนาโตะล่างนี้มาอิจิโกะ ลูฟี่ครับ มาครับแล้วก็ไปเลยครับผมจะได้ตัวในตู้ไหม มาแล้วฮะ โอ้โห โอ้โหโกเทนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทุกคน โอ้โห อื้อหือ อื้อหือย่างเกลืออะครับทุกคน โคตรเกลือ <laughs> เออ จบแล้ว แล้วก็เอามาย่อยให้กับสันติให้หมดเลยฮะ เพราะว่าเราได้ใช้เขาน่าจะอีกยาวเลยนะครับ เขาเล่นต้นเกมดีมาก นะโอเค ย่อยแม่งให้หมดเลยฮะ แม่งโดนเกลือจัดๆเลยนะ50 Stardust เมื่อกี้คือไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะไปจริงๆละอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผมทุกคน